คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไม่ปั่นนะเพื่อน วันนี้จะเข้ามาซื้อนะเพื่อนนะ เข้ามาซื้ออาหารหน่อยนะ จากดินเนอร์ค่าย PG นะแต่เราจะมาดูกันนะเพื่อน ว่าเราจะซื้ออะไรกลับไปบ้านเราได้บ้างนะเพื่อนนะ มา มา มาเพื่อน ตามมาดูกันนะเพื่อนนะ เรามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรกลับไปนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ปั่นเลยนะ มาถึงแล้วเราซื้อเลยนะเพื่อนนะ ผมมีอยู่เท่าไหร่ตีแล้วผมมีอยู่ 7,000 นะ 40,000 ผมไม่นับนะเพื่อนนะ ซื้อใหญ่ๆเลยปะล่ะ ซื้อใหญ่ๆเลยปะล่ะ 35 37 37 6 7 เกินดิ เกินงบดิ กลับไปละ โอเคมา ถ้าสมมุติว่าเราไม่ปั่นเลยนะ เราเล่นเลยนะเพื่อนนะ เรามาดูกันนะเพื่อน ว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านนะ ถ้าเราซื้อเลยนะ มาดูกันนะเพื่อน ฝากด้วยนะ ค่าย GG789 นะเพื่อน ถ้าไม่รู้จะไปเล่นที่ไหน ไม่อยากปั่น เข้ามาซื้อกับเราได้นะเพื่อน เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับไป มาครับ มาครับเพื่อน ยังน้อยอยู่นะ ยังน้อยอยู่นะเพื่อน ยังถือว่าน้อยนะเพื่อน คูณ5มาแล้วครับเพื่อน คูณ5มาตั้งไว้ก่อนนะเพื่อน เอาแล้วได้คูณ2มาด้วยนะ จังหวะนี้ได้คูณ2มาด้วยนะ เป็นคูณ7นะเพื่อน ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว มาครับ มาครับเพื่อน และได้มาอีก2คูณนะเพื่อน คูณ2นะ มาครับ มาเพื่อน ค่อยๆไหลมา เอาไหลมาเพื่อน ไหลมาครับเพื่อน ไหลมา100 บาท คูณไปอีก3กับ5สวยดิ อย่างนี้ท่วมดิ โอ้โห คูณ21 อย่างนี้ท่วมดิเพื่อน 3,100 เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เกินทุนแล้วนะเพื่อนนะ เกินทุนไปแล้วนะเพื่อน และเหลืออีก4ไม้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะได้อะไรไหม เฮ้ย ก็คือจะไม่แจกแล้วอะ ได้มา100นะเพื่อน หัวจะปวดนะ อุ้ย ไม่ได้100นะเพื่อน ได้มา800นะเพื่อน ได้มา800นะเพื่อน เพราะเราซื้อไป 3,000 นะ เราซื้อไปแค่ 3,000 เองนะเพื่อน มาครับ มาครับ มาครับเพื่อน เมื่อกี้มีอยู่47นะเพื่อน พอไหม เอาแค่นี้แล้วกันเพื่อน เอาให้คร่าวๆให้ดูนะเพื่อน ว่าเราจะได้อะไรนะ ถ้าเข้ามาเราซื้อเลยนะเพื่อน เอาให้ดูคร่าวๆครับ ไปเพื่อน ถ้าไม่มีที่เล่นมาเล่นกับเราเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะเพื่อนนะ กดสมัคร จากลิงก์ได้เลยนะเพื่อนสมัครง่ายนะ ใส่รหัสแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาบอกได้เลยนะเพื่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน GG789 นะ ตอนนี้มีอั่งเปาอยู่นะ มีรับโบนัสนะเพื่อน ถ้าเข้าไปแล้วแจ้งแอดมินด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับเพื่อน